สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเก๋โตโต้คาร์ค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ แนะนำก่อนเลยกับโตโต้คาร์ของเราเป็นศูนย์รถยนต์มือสองคัสสุภาพเกรดเอค่ะ อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้ และอยู่ติดกับเนติบัณฑิตค่ะ เปิดให้บริการทุกวันเลย สามารถที่จะรับชมนะคะ อัปเดตข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ผ่านทางเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรา และรับชมรีวิวเพิ่มเติมได้ ผ่านทางช่อง YouTube ของเรากับโตออโต้คาร์ Channel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเกดจะพาทุกคนมาชมกับเจ้ารถกระบะคันนี้กับ Toyota Hilux Revo 2.4 E Smart Cab ค่ะ ตัวนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ ซึ่งเป็นตัวเตี้ยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยนะ ชมด้านหน้าของเขาตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นแถบโครเมียมนะคะด้านบนและด้านล่างค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นสีแถบสีดำแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องลมหรือว่าช่องระบายอากาศสีดำค่ะ กับตัว 2.4e นะคะ ไฟหน้าจะเป็นรูปแบบฮาโลเจนตัวนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้า แต่ว่าคุณสามารถที่จะไปใส่เพิ่มเติมได้ค่ะ ขยับมาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวล้อที่ได้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กจากทางโตโยต้าขนาด 16 นิ้ว ยางปี 2022 ค่ะ ใช้งานได้แบบสบายๆ ไม่ต้องเสียเวลาและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม กระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่จับประตู ก็เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว smart cab นะคะนี่อวดชมด้านในแอบ spoil ด้านในนิดนึงสามารถเปิดได้แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะด้านในนี่เบาะแบบยังใหม่อยู่เลย นิดเดียวพอนะคะแอบ spoil นี่นะคะตัวนี้ไม่ใช่ Prerunner นะคะไม่ใช่ตัวยกสูงดังนั้น ไม่จำเป็นต้องมีบันไดด้านข้างค่ะ ก็ขึ้นลงสะดวกสบายอยู่แล้วสำหรับตัว smart cab นะคะเขาก็จะได้พื้นที่ของตัวกระบะด้านท้ายค่ะ ด้านหลังเนี่ยตัวกระจกก็จะเป็นระบบไร้ฝ้านะคะ ด้านหลังมีไฟเบรกรีสามที่จะเป็นตัวโครเมียมค่ะ และอยากจะบอกว่าคันนี้นอกจากที่คุณจะได้ยางใหม่แล้ว คุณจะได้นะคะกับตัวแม็กไลเนอร์ ใหม่ด้วยเพิ่งเปลี่ยนมาเลยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะคะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเกียรติจะพาทุกคนเนี่ยไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อกับด้านในตัวรถค่ะ ด้านในสภาพสวยมากดูใหม่มากทุกคนค่ะคอนโซลด้านหน้านี้ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนเพดานดูใหม่ดูสะอาดด้วยเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์เลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะพวงมาลัยไม่โทรมไม่ช้ำนะคะ แล้วก็เป็นตัว multifunction ในเรื่องของการปรับ volume ปรับโหมดได้ เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนกดรับสายหรือว่าวางสายผ่านตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียรองรับแผ่น CD เล่นวิทยุ FM AM ได้ตั้งค่ารายการโปรดได้ เชื่อมต่อกับ AUX แล้วก็ USB ได้แล้วก็อีกหนึ่งจุดสามารถกดรับสายวางสายตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ แเป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็ขยับลงมาจะเป็นช่องเสียบไฟ power outlet 12 โวลต์ค่ะซ้ายขวา ไว้เสียบชาร์จสมาร์ทโฟน หรือว่าใส่แบบกล้องหน้ารถก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของเกียร์ manual ค่ะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ก็คือ Eco Mode และ Power Mode นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ทั่วไป ตัวนี้จะได้ Airbag 3 จุดลำโพง 4 ตำแหน่งค่ะ ไปดูกับด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ เบาะใหม่ขนาดไหนแถมใจดูนี่หุ้มพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ แต่ว่าพื้นที่อาจจะมีจำกัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นพื้นที่ของตัวกระบะด้านท้ายค่ะ และนี่คือสภาพภายในตัวรถเดี๋ยวเราไปชมกับเครื่องยนต์ที่เป็นหัวใจหลักด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ
มาดูกับ body ด้านหน้ากันนะคะ บอกเลยว่าตรงนี้ก็เป็นหัวใจหลักเลยนะนั่นก็คือตัวเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์นั่นเองนะคะ จุดแรกเนี่ยเราจะดูกับตัวฝากระโปรงก่อนนะคะ เพราะว่าจะเป็นจุดที่รับแรงปะทะนะ ตัวฝากระโปรงค่ะน็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับนะคะ ตัวนี้ฝายังคงฝาเดิมตะเข็บข้างต่างๆ สามารถจิกเข้าได้ไม่แข็งไม่นุ่มเกินไปค่ะ แผ่นซับความร้อนสภาพยังสมบูรณ์และดูใหม่นะคะ มาดูกับ body หลักกันบ้าง คันกลางค่ะก็จะมีสัญลักษณ์ลูกศรนะคะ และน็อตจะต้องเป็นสีดำค่ะ ซ้ายขวาก็จะมีสัญลักษณ์ RL ฝั่งทางด้านซ้ายของตัวรถค่ะ ก็จะมีแผ่นเพจจากโรงงานที่เป็นเลขโมเดลต่างๆนะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆทุกคนค่ะ ต้องตรวจสอบให้ดี อันนี้ของเราสภาพสมบูรณ์นะ และสติกเกอร์มกก็ยังคงอยู่ครบถ้วนค่ะ มาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลย ไม่เคยโดนยก ไม่เคยโดนเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีค่ะ ให้กำลังอยู่ที่ 150 แรงม้า แล้วก็ทำงานควบคู่กับเกียร์ manual นะคะ มาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ 343 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจกับรถปี 2018 ของเราคันนี้ค่ะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 469,000 บาทค่ะ ราคาที่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยตอนนี้เรามีกับโปรโมชั่นมีแคมเปญและมีดอกเบี้ยพิเศษค่ะ สามารถที่จะได้การผ่อนแบบสบายๆ ได้ยาวนานถึง 84 เดือนค่ะ และมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจโทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ นอกจากนี้มี Line TikTok Instagram เว็บไซต์ หรือสามารถเข้ามาชมตัวรถจริงได้ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรา อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้ และอยู่ติดกับเนติบัณฑิตค่ะ เปิดให้บริการทุกวันยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะฝากกับเจ้ารถกระบะรถใช้งานคันนี้ค่ะ ที่เรียกได้ว่ามาพร้อมกับราคาจับต้องได้ 469,000 บาทต้องซื้อแล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้หมดหน้าที่ของเกลแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ